สวัสดีครับ อันนี้เป็นช่องหลิวเต๋อกวงนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูธนบัตรแบงค์เจ็ดสิบนะครับ ในปัจจุบันนี้คงจะไม่เห็นแล้วนะครับ เพราะเป็นพระเป็นเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นแบงค์เจ็ดสิบนะครับ เรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับชัดๆนะครับ จะเป็นแบงค์สีทองทองนะครับ นี่ธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ อันนี้มีเปิดจำหน่ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ อันนี้ผมก็ได้มานะครับ อ่าแล้วเราจะมาดูนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ดูชัดๆนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ งดงามมากเลยนะครับ เก้า มิถุนายนนะครับ ผลิตนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ อันนี้คือด้านหลัง อันนี้คือใบเซอร์นะครับ หรือว่าซองนั่นแหละครับ อันนี้ก็จะเขียนนะครับว่า ธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติ เจ็ดสิบ ปี วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ธนบัตรด้านหน้าภาพประกอบก็คือพระบรมฉายาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉลองพระองค์ เครื่องแบบเต็มยศจอมจอมทัพนะครับ คุยมหาจักรีราชวงศ์ทรงเครื่องขัตติยาราชอิสราภรณ์ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรือง ยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์และพระสังวาลจุลจอมเกล้าวิเศษนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ นี่คือชุดเต็มยศเลยนะครับ ชุดจอมทัพนะครับ นี่สวยงามมากเลยนะครับ อ่าแล้วเรามาดูนะครับรายละเอียด ลักษณะพิเศษนะครับก็จะเป็นนี่นะครับ รูปพระครุฑ ผ้าสีแดง ภายในมีตัวเลขเจ็ดสิบซ่อนไว้ ซึ่งมองเห็นได้ เมื่อเอียงธนบัตร เข้าหา แสงสว่างในมุมมองที่เหมาะสม ตัวเลขเจ็ดสิบพิมพ์ด้วยหมึกสีแดง จะเป็นประกายระยิบระยับเมื่อพลิกธนบัตรไปมา ลายรัศมีและลายพื้น บริเวณตอนกลางธนบัตร พิมพ์ด้วยหมึกพิเศษสีเหลือง งอมส้ม จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเรืองแสงภายใต้รังสีเหนือม่วง หมวดอักษรและเลขไทยพิมพ์ด้วยหมึก พิเศษสีแดงจะเปลี่ยนเป็นเรืองแสง สีส้มภายในภายใต้รังสีเหนือม่วง อันนี้คือด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองพิสูจน์กันนะครับ ลองตะแคงดู เดี๋ยวผมจะใช้ ใช้กล้องขยายดูนะครับ นี่นะครับ จะมีแสงออกมานะครับเมื่อสะท้อนนะครับตะแคงนะครับ เลขเจ็ดสิบนี้ก็จะมีสีแดงๆแวบๆแวบๆนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ อันนี้เรามาดูรายละเอียด ธนบัตรด้านหลังภาพนะครับ ภาพประธานก็คือพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง บรมขัตติยาราชภูสิทธิพร สิตาภรณ์ ทรงแสดง พระแสงขรรค์ชัยศรี ภาพประกอบก็คือรูปพระครุฑ ผ้าและลายไทย ลักษณะพิเศษก็คือ ตัวเลขเจ็ดสิบจะพิมพ์ด้วยหมึกพิเศษสีทอง จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเมื่อพลิกธนบัตรไปมา ตัวเลขเจ็ดสิบและลายไทย พิมพ์ด้วยหมึกพิเศษ สีน้ำตาลแดงจะเป็นระยิบระยับนะครับ เมื่อพลิกไปมา ลายรัศมีและลาย พื้นบริเวณตอนกลางธนบัตรพิมพ์ด้วยหมึกพิเศษ สีส้ม งอมส้ม และจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเรืองแสงภายใต้ รังสีเหนือม่วงนะครับ หมวดอักษรและตัวเลขนะครับ ธนบัตรทุกฉบับจะมีอักษร ไทยทอธงนะครับ ซึ่งหมายถึงพระมหากษัตริย์ตามด้วย หมายเลขจำนวนเจ็ดหลักนะครับ ความกว้างขนาดธนบัตรนะครับ ความกว้าง แปดสิบเก้า มิล ความยาว หนึ่งร้อยหกสิบสอง มิลนะครับ จำนวนที่พิมพ์นี้ก็คือ สองล้าน เอ้ย ยี่สิบ ล้านฉบับนะครับ กำหนดออกใช้วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ออกแบบและจัดพิมพ์โดย โรงพิมพ์ธนบัตร สายออกบัตรธนาคารธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ อันนี้เราลองมาดูรายละเอียดด้านหลังดูนะครับ อันนี้คือรายละเอียดด้านหลังนะครับ ถือดาบนะครับ ถือว่า นี่ระยิบระยับ ผมลองใส่กล้องดูนะครับ นี่จะมี ดูเลขเจ็ดสิบให้ดีนะครับ เลขเจ็ดเนี่ยพอตะแคงนี่จะเป็นสีดำๆนะครับ พอตะแคงขึ้นมาจะมีสีแดงนะครับ เห็นไหมครับ เจ็ดสิบ เขาทำออกมาลักษณะพิเศษเลยนะครับ ดูเลขเจ็ดสิบนะครับ อันนี้สีดำๆนะครับ ปุ๊บขึ้นมาจะเป็นสีแดงนะครับ ตัวเลขเจ็ดสิบนี่จะสังเกตเห็นชัดเลยนะครับ สีดำเป็นสีแดงนะครับ เป็นแสงระยิบระยับเลยนะครับ อันนี้สวยงามมากเลยนะครับ นี่ดูจากกล้องขยายนะครับ อันนี้กล้องขยาย นี่คือรายละเอียดนะครับ นี่เจ็ดสิบนะครับ ดูดีๆนะครับ เห็นไหมครับ สีแดงนะครับ สีดำ สีออกสีม่วงๆนะครับ ไม่ดำนะครับ อันนี้คือแว่นขยายนะครับ ทอธง นี่ตัวอักษรก็จะเป็นทอธงนะครับ ธนบัตรทุกฉบับจะมีอักษรไทยนะครับ ก็คือธอธงหมายถึงพระมหากษัตริย์นะครับ และจะมีเลขจำนวนเจ็ดหลักนะครับ นับจากเลขสี่ไปนะครับ สี่ห้าหนึ่งสี่สอง เอ้ย สี่ สี่ห้าหนึ่ง สี่เจ็ดสองหนึ่งนะครับ อันนี้สวยงามมากเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ และแบงค์ใบนี้นะครับ ได้เข้าไปอยู่ในหนังสือ อันนี้นะครับ เป็นหนังสือเล่มนี้นะครับ ที่ระลึกแห่งมงคลชีวิตรัชกาลที่เก้านะครับ อันนี้คือเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างของรัชกาลที่เก้าเลยนะครับ ที่ผลิตออกมานะครับ ตั้งแต่ เริ่มต้นเลยนะครับ แบงค์ใบนี้ก็คืออยู่ในของสะสมด้วยนะครับ เอ้ย เป็นสิ่งที่รัฐบาลได้ ทำเอาไว้นะครับ ผมจะเปิดดูนะครับว่าอยู่หน้าไหน นี่นะ เป็นหน้าที่สามสิบเก้านะครับ สวยงามมากเลยนะครับธนบัตรธนบัตรเจ็ดสิบที่ระลึก นี่ลงในหนังสือเลยนะครับ เป็นหนึ่งใน หนึ่งในหลายๆแบงค์นะครับ ที่ออกมาช่วงรัชกาลที่เก้านะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นหน้าสี่สิบนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการ แนะนำนะครับธนบัตรนะครับ แบงค์เจ็ดสิบนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าชอบช่วยกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ถ้าชอบกดติดตามกดแชร์ ขอบคุณมากครับ